เค้ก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 โอ้ได้มาอยู่บ้านใหม่แล้ว
ดูน้องแต้ม
เค้กได้มาอยู่บ้านใหม่แล้วเค้กได้มาอยู่บ้านใหม่แล้วจ้า
น้องแต้ม น้องแต้มบอก น้องแต้มอิจฉาแล้วน้องแต้ม
เค้ก
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พอดีคุณแม่ก็มาแล้วนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี จำได้ไหมวันนั้นที่บอกว่าจะมีสมาชิกใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าสมาชิกใหม่คือใคร นี่ไงคะ น้องแพนเค้กค่ะ ดีใจมากดีใจมาก ต่อไปนี้น้องแพนเค้กจะมาอยู่ที่บ้าน Khunngein นะคะ มาเป็นครอบครัวอีกคนของ Khunngein ดูน้องแต้มทักทายกันหน่อยค่ะ ดีใจค่ะดู แพนเค้กได้มาอยู่แล้ว <laughs> ดูไปหาพี่หลง เอาเอาเอาเป็นยังไงเค้กเป็นยังไงเค้ก น้องแพนเค้กกำลังตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นได้เจอกับเพื่อนๆ นู่นวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ อยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ น่าจะกำลังสำรวจนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้คุณแม่เอามาให้ปลูกนะคะ นี่เราจะปลูกไว้ข้างๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมไม้พื้นอยู่นะคะ ไม้ที่ปูพื้น กำลังเคลียร์อยู่นะคะ ดูค่ะ เดินวนอยู่ค่ะ ไปไปไปหาพี่รักไปเค้กไปพี่รักลองเรียกดู แพนเค้กแพนเค้กแพนเค้ก พาไปทำความรู้จักสมาชิกใหม่ มามาเค้กมา เสียงจัมโบ้นะคะนี่จัมโบ้ จัมโบ้วิ่งตาม จัมโบ้สงสัยแล้วใคร โอ้น้องว่าหมาเขาดีใจมากเลยนะคะ นู่น เค้กจะไปหาความรักยังไงสงสัยแล้ว
เค้กเค้กมานี่เร็ว
น้องเค้กบอกไม่รู้จะลงไปยังไงไม่กล้าลง
เค้ก
ดูนะคะจะลงไปหาควาญรักยังไง
เค้ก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 มาพอแล้ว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 เค้กแล้ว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 
น้องแต้มก็ ลงไปแล้ว เอ๊ะหนุนไปแล้วค่ะ ดูจัมโบ้จัมโบ้ก็วิ่งตาม เราจะพาไปดูนะคะ
ไอ้มีลูกรัก
เอาลบ เค้ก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 โอ้ได้มาอยู่บ้านใหม่แล้ว
ดูน้องแต้ม
เค้กได้มาอยู่บ้านใหม่แล้วเค้กได้มาอยู่บ้านใหม่แล้วจ้า
น้องแต้ม น้องแต้มบอก น้องแต้มอิจฉาแล้วน้องแต้ม
เค้กได้มาอยู่บ้านใหม่แล้วจ้า
จัมโบ้ก็พอจัมโบ้
นู่นครับลูกสมุนลงมาเต็มเลยครับ
โอ้
โอ้ยดูครับดูดูดู
โอ้ดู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  วิ่งเหยียบหญ้าลงมาเลยค่ะ
ที่นี่มีแต่ม้า
สมาชิกเยอะมากค่ะวันนี้อ่ะน้องหลงเขาไปได้สร้อยคอมาจากไหนนี่
ลงเอาไอ้สร้อยคอกระดิ่งนั่นแหละครับ
เจอคอวัวครับ
สร้อยคอกระดิ่งนะ <laughs> น้องหลงได้สร้อยคอกระดิ่งนะคะมาใส่แล้วแล้วหมาหมาอีกตัวนั้นชื่ออะไรนะตัวขาวๆนี่
อย่างที่รัก เนี่ย นี่ครับ
ชื่อมี่เป็นหมาใครคะ
หมาน้องภูมิครับ
อ๋อหมาน้องภู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูค่ะ
เอ๊ะ
เยอะมากสมาชิก
สมาชิกใหม่
เอ๊ะแค่ลง
เช่นหลง
น้องเค้กน้องเค้กดีใจจะได้มาอยู่กับเพื่อนๆน้องเค้กเป็นหมาเพศเมียแล้วก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเค้ก น้องถุงหวงค่ะน้องถุงหวง น้องถุงตัวเล็กๆจะกัดแพนเค้กนะคะจะกัดพี่เขานะคะโอ้เกินไปเกินไปน้องถุงเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ดูจัมโบ้ก็รู้ครับจัมโบ้
ดูดูดูจัมโบ้โอ้
โบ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  ไอโบไอโบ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 
ยายายา
ปล่อยมันปล่อยมัน มันเล่นกับเพื่อน
นี่
อยู่ด้วยกันห้ามทะเลาะกัน
ปล่อย
ปล่อย
ค่ะ
ปล่อยมันนอนอยู่กับเตียงเลยดีแล้วอยู่อยู่ใต้เตียงเลยดีแล้ว
มีเพื่อนหลายตัวสนุก
มันมีเพื่อนหลายตัว
เนาะ
หมดยังนี่พันยานี่
วิ่ง ยัง
ยัง
วิ่งเล่นหมดวัน
เหนื่อยครับผม
พักก่อนใช่ไหมคะ
พักก่อนครับ
พักยกครับพักยก
เค้ก
ปลูกได้สี่แถวครับ
อืม
จัมโบ้จำเพื่อน
นี่นะคะ
ถ้าฝนตกใส่นี่ก็น่าจะ ผมว่าควานหญิงเราต้องได้ไป ซื้อสายยางอีกแล้วครับ
ซื้อสายยางมาอีกแล้วล่ะคะ
เพราะว่าสายยางมันไม่ถึงถ้าเรามาลดหญ้านี่มันไม่ได้ครับ
เออ เอ็งไปเอ็งไปเอาพันยาเอ็งก็ตะเลิดไปซื้อเลย
เราต่อก๊อกมาไม่ได้ นี
ต่อได้ครับก็ก็ก็ต่อได้ครับแต่ว่าน้ำมันจะไหลแรงไหมล่ะ
่ อืม
มันต้องไปถาม
อืม
ถ้าเราต่อก๊อกมาไว้ใกล้ๆเราก็ไม่ต้องซื้อสายยาเพิ่มซื้อแต่ก๊อก
อืมแต่ก็
ซื้อท่อ ท่อแป๊บมาต่อ
เราที่รักซื้อโทษเลย
มาต่อไว้นี่ด้านข้างบ้านนี่
ได้ใช่ ได้ใช่ส่วนตัวเลย ไม่ต้องเดินไปเปิดไกล
ก็หลังจากได้สมาชิกมาแล้วอ้าวไปไหนแล้วน้องเค้ก ก็มาปลูกหญ้ากันต่อนะคะ
เออเอ็งยังไม่ทันได้ไปช่องเลยพี่ดับ
ดูดูน้องแต้มปีนขึ้นไปป้าถุงเงินขึ้นไปข้างบนโอ้โอ้โอ้แต้มแต้มขึ้นได้ไหมนั่น โอ้โอ้
เอกแต่อ้วนปุ๊กลุกเลย
มาถุงเงินขึ้นเร็วถุงเงินเร็วขึ้นมา
นี่ไอ้พ่อ
เดี๋ยวเขาจะปลูกหญ้าแล้ว นี่นะคะ
เสร็จแล้วครับ
โบมา
เก็บแต่ยา
บรรยากาศรอบๆค่ะ ตอนนี้ก็หญ้าเสร็จแล้วส่วนหญ้าส่วนที่เหลือก็จะเอาไปให้กับน้องขุนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะได้สี่ชั้นนะคะ แต่ว่ายังยังไม่หมดนะคะ ดินน่ะยังเหลืออยู่แต่ว่าหญ้าหมดแล้ว นี่ค่ะปลูกด้านข้างไว้ เหลือตรงนี้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้ที่ว่าจะทำบ้านให้น้องขุนต้องไปหานะคะว่า ว่าจะไปเอาหญ้ามาจากไหนอีก นี่ค่ะ ก็ หญ้าส่วนที่เหลือเอาไปให้ลูกชายกินหญ้ายอดส่วนทีมงานก็ พาเด็กๆกำลังทานข้าวกันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ สมาชิกน้องเค้กนี้ เหมือนจะไม่ค่อยถูกกันกับจัมโบ้นะคะเพราะน้องเค้กก็ไม่ชอบน้องหมาตัวเล็ก กำลังนั่งทานข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยค่ะ
สองเทียแม่ก็ที่ว่ามีบ้านอยู่ ไปนี่ก็ไปออกจากเยอะไปกับบ้านขี้เหล็กไปบ้านจาน
นี่แพนเค้ก
จานยิ่งเขาบ้านเอก
ดูค่ะสำรวจใหญ่เลยค่ะแพนเค้ก
ได้ไหม ลูกบ้านยังออก
เค้กจ๋าเป็นยังไงมาอยู่บ้านใหม่เดินอย่างเดียวค่ะเดินอย่างเดียวน้องเค้ก
เต็มเนาะ คนเต็มอยู่ว่าคนมาเต็มเนาะเออเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเอากับข้าวให้น้องแต้มด้วยนะคะ เด็กๆ
เบิดงงไง
กับข้าววันนี้ก็มีลูกชิ้นที่พี่กุ๊กซื้อให้ด้วยนะคะ ทานไม่หมดแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเอามาทอดใหม่นะคะก็จะมีปลา
จ้างให้เอา
ปลาทอดด้วยค่ะ
เขาจ้างให้เอาไอ้
นี่ก็บอกเรื่อยอีกแล้วนะ
เอิด เขาให้เอาขี้เลื่อยบ่
มากินข้าว
นี่ค่ะ
อันนี้เอาออกด้วย
เมื่อคืนไอ้นอนในปิกอัพไม่มียุงอะไรมียุงสองสามตัวแต่ไปใกล้มุ้งไอ้คอกงัวเมื่อไหร่ยุงหลายหลาย
เราจะพามาดูว่าเค้กเขาจะไปยังไงมายังไงนะคะน้องเค้ก
นอนสามคืนไม่มีไม่ค่อยยุง
ม่วงแล้ว
เมื่อคืนสงสัยหมาอะไรกัดกัดไก่แถวแถวโคกนี่เลย ดูแต่ไฟไฟรถของ
น้องมามาก็รอกันอยู่นะคะ
ลองจากนี่
นอนอยู่ไสห่าง
นอนอยู่คอกงัวครับขา
เค้ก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 จะเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอเขาทานเสร็จเขาจะมาให้
ขาเดินกำลัง ดูแต่สงสัยหมามันอะไรกัดไก่บ่ดูแต่เจ้าของเพิ่นส่ง
เอาไปไว้พุ่น
ครับ ทางออกไป
นี่ค่ะ
ไปทาง
ส่วนบ้านของเราก็
ครับเลย
นี่ค่ะไม้เตรียมไว้ที่จะเอาขึ้น
เดี๋ยวเขาไปถ่ายอยู่บ้านเลย
เทพื้นนะคะไม่ใช่เทพื้นเอาวางพื้นข้างบน
ไปเที่ยวรถปีอัพอยู่
ครับ แต่ถุงตรงนี้จะเรียกนะไม่ยกวันนี้นะ
นี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจ้าคือ